ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น สอง เอ็น บวกสอง ซี เอ็น ต่อ สอง เอ็น ลบสอง ซี เอ็น มีค่าเท่ากับ เก้าสิบเก้า ต่อ เจ็ด คิดตัวนี้ก่อนนะครับ มันก็เป็นเศษส่วนถูกไหม สอง เอ็น บวกสอง ซี เอ็น ก็เลยกลายเป็น สอง เอ็น บวกสอง factorial หารด้วย สอง เอ็น บวกสอง ลบ n แล้วก็ factorial แล้วก็ n fact หารอยู่กับ สอง เอ็น ลบสอง fact หารด้วย สอง เอ็น ลบสอง แล้วก็ลบกับ n fact แล้วก็ n fact เท่ากับ เก้าสิบเก้าส่วนเจ็ด ตัวนี้ถ้ากลับเศษซ้อนขึ้นมา เขียนต่อตรงนี้นะครับ กลายเป็น สอง เอ็น บวกสอง fact หารด้วย สอง เอ็น ลบ n ไปก็เลยเหลือ n บวกสองป่ะ คิดเลขไปด้วยนะครับ ตัวนี้คือ n fact คูณอยู่กับ กลับเศษซ้อนตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้กลายเป็น n ลบสอง factorial แล้วก็ n fact แล้วก็หารด้วย สอง เอ็น ลบสอง fact มีคนถามว่าตัวนี้เราดึงสองตัวร่วมออกมา แล้วกลายเป็นสองคูณกับ n บวกหนึ่ง factorial แล้วตัวนี้กลายเป็นสองคูณกับ n ลบหนึ่ง factorial เอาสองตัดกันได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ เพราะว่าคุณสมบัติ factorial เนี่ย ไม่มีคุณสมบัติเรื่องของการแจกแจงการดึงตัวร่วมเลย ไม่สามารถดึงออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่เท่ากัน โอเค ถัดมา ตัวไหนที่ตัดกันได้บ้าง งั้นบอกว่า สอง เอ็น บวกสอง fact กับ สอง เอ็น ลบสอง fact เนี่ยกระจายตัวมากไปหาตัวน้อย มันเลยได้กลายเป็น สอง เอ็น บวกสอง สอง เอ็น บวกหนึ่ง สอง เอ็น แล้วก็ สอง เอ็น ลบหนึ่ง จะไปหยุดถึงตัวก่อนหน้า สอง เอ็น ลบสอง ถัดมา n บวกสอง fact กับ n ลบสอง fact ตัดกัน กลายเป็น n บวกสอง อยู่ข้างล่าง n บวกหนึ่ง n แล้วก็ n ลบหนึ่ง ถัดมาตัว n fact กับตัว n fact ก็ตัดกันอีก หมดละ ก็เลยเหลือเท่ากับ เก้าสิบเก้าส่วนเจ็ด อยู่ คราวนี้ คราวนี้ ตัวนี้ครับ ถ้าพี่แบงค์ดึงสองออก มันจะเหลือ n บวกหนึ่ง ถูกไหม แปลว่า n บวกหนึ่ง ตัดกับ n บวกหนึ่ง ตัวนี้ได้ n ตัวนี้ตัดกับ n ตัวนี้ได้ ตัดให้โดน <coughs> ตอนนี้ ขอขึ้นมาต่อที่พื้นที่ตรงนี้นะครับ กลายเป็น สี่ คูณกับ สอง เอ็น บวกหนึ่ง คูณกับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง หารด้วย n บวกสองคูณกับ n ลบหนึ่ง เท่ากับเก้าสิบเก้าส่วนเจ็ด ถ้าพี่แบงค์คูณไขว้ขึ้นมา ฝั่งนี้กลายเป็นยี่สิบแปดแล้วข้างในกลายเป็นผลต่างกำลังสองก็เลยกลายเป็น สี่ n กำลังสองลบหนึ่ง ฝั่งนี้คูณไขว้ขึ้นมาแล้วกระจายวงเล็บข้างในกลายเป็น n กำลังสองบวก n ลบสอง เอายี่สิบแปดคูณสี่เข้าไปกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสอง n กำลังสองลบยี่สิบแปด เอาเก้าสิบเก้าคูณเข้าไปก็เลยกลายเป็นเก้าสิบเก้า n กำลังสอง บวกเก้าสิบเก้า n ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ย้ายข้างกลับมาลบกัน นะครับเอา เก้าสิบเก้า n กลับมาลบ เก้าสิบเก้า n กำลังสองกลับมาลบเหลือเท่าไหร่ เหลือสิบสาม n กำลังสอง ลบเก้าสิบเก้า n แล้วก็บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหมครับ โอเคหลังจากนั้นแยกตัวประกอบ ตัวนี้คือ สิบสาม n n ใช้เลขอะไรดีอะ ที่มันจะบวกกันแล้วได้เก้าสิบเก้าด้วย ตัวนี้แยกตัวประกอบดูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันคือแปดสิบห้าคูณสอง แล้วก็ห้าคูณกับสิบเจ็ด งั้นพี่แบงค์ใช้ห้า กับสามสิบสี่ได้ไหม ลบลบ n ก็เลยได้สามสิบสี่ส่วนสิบสามแล้วก็ห้า แต่อย่าลืมนะ นิยามของ factorial ตัว n ตัวเนี้ย มันจะต้องเป็นจำนวนเต็ม แล้วต้องเป็นตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปด้วย แปลว่าสามสิบสี่ส่วนสิบสามใช้ไม่ได้ ดังนั้นยังไงก็ตามข้อนี้พี่แบงค์ตอบแค่ห้าตัวเดียวนะครับ โอเคอันนี้คือข้อ สิบเอ็ด ครับ